จากภาวะจุดต่ำสุดของหุ้นไทยที่ปรับฐานลงมาในรอบนี้นะครับในช่วงนั้น 969 จุดจนมาถึงณขณะนี้ ตลาดหุ้นถือว่าปรับ rebound ขึ้นมาได้พอสมควรนะครับเริ่มจะมีคำถามแล้วว่าเป็นจุดที่การลงทุนควรจะวางแผนแบบไหน และมันจะเป็นการกลับเข้าสู่วงจรขาขึ้นหรือเปล่านะครับดังนั้นเองวันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับผมเลยมีโอกาสได้ชวนคุณไพบูลย์ นรินทรางกูรนะครับประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันนะครับว่าแนวทางการวางแผนการลงทุนหลังจากนี้เนี่ยเราควรจะตัดสินใจอย่างไรนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณไพบูลย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับภาวะตลาดหุ้นไทยณขณะนี้เหมือนว่าฟื้นมาได้พอสมควรแล้วนะครับหลายคนเริ่มมีคำถามมาว่าเอ๊ะการตัดสินใจในช่วงนี้เองเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่เราน่าจะสามารถเข้าไปถือระยะในช่วงของการลงทุนยาวๆได้หรือยังฮะ
ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดยังค่อนข้างผันผวนนะฮะ
ครับ
อย่างใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ที่คุณตั๊กบอกไปเมื่อกี้นี้เราตกไปต่ำสุดที่
ครับ
969 ถ้าจุดสูงสุดเลยของรอบนี้ก็คือเมื่อวานนี้นะครับที่หายที่ประมาณ
ครับ ครับ
1267 เนี่ยนะครับ ถ้าคิดแล้วก็ขึ้นมาประมาณ 30% นะครับจากจุดต่ำสุด
อืม
ก็ถือว่าเป็นตลาดกระทิงลูกที่ไม่เล็กเลยนะฮะขึ้นมา
ครับ
30% แล้วขึ้นมาเร็วมากในเดือนเดียว
ครับ ครับ
ทีนี้แน่นอน จากนี้ไปมันจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ หลายๆคนก็ยังค่อนข้างกังวลนะครับว่า มันจะมี โอกาสที่จะปรับลงลึกๆอีกรอบหนึ่งไหม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายอย่างนี่มันก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับไอ้การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้
ครับ
วันนี้เนี่ยตลาดทุนก็เหมือนที่จะ ซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
โดย ใช้สมมติฐานว่า รอบนี้เนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็
อืม
เศรษฐกิจน่าจะค่อยๆกลับมาฟื้นตัวแต่ผมคิดว่าในตลาดทุนเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ได้มองกันแล้วล่ะว่าจะเป็นรูปตัว V
ครับ
ทุกคนก็คงจะมองเป็นรูปตัว U นะครับว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นและไปในไตรมาสที่ 4 ก็น่าจะฟื้น
ครับ
แน่นอนความเสี่ยงที่สุด ของการลงทุนในวันนี้ก็คือการแพร่ระบาดรอบที่ 2ว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนหรือมันจะมีขึ้นหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ไม่มีใครตอบได้
ครับ
เพราะตราบใดที่ไอ้ตัววัคซีนอะไรมันยังไม่ออกมาเนี่ยเราก็ยังลงทุนกันอยู่บนความเสี่ยงนะครับซึ่ง
อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับกันทุกคนเพราะไม่มีใครสามารถ คาดการได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดเพียงแต่ว่าการลงทุนในวันนี้ถามว่าจะทำยังไง ที่ให้ปลอดภัยที่สุดก็คือจะต้องใช้เงินเย็นที่เราสามารถ ลงทุนและถือยาวได้จนกระทั่งมีวัคซีนออกมานะครับก็คือต้องเป็นปีขึ้นไปอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมคิดอะไรมันก็ยังเกิดขึ้นได้
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ย แต่ผมคิดว่ามองว่าโอกาสนะครับโอกาสที่ เราน่าจะ กลับสู่ขาขึ้นแล้วเนี่ยผมคิดว่ามีมากกว่าว่าเราจะกลับไปสู่ตลาดหมีครั้งหนึ่งตลาดหมีครั้งนี้ก็แปลว่าเราต้องลงไปเกิน 20% เราค่อยมาเริ่มกันใหม่ไอ้อย่างนั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อการแพร่ระบาดรอบที่2หลังจากที่เรา
อืม ครับ อืม
เลิกมาตรการล็อกดาวน์นะครับให้ทุกคนกลับไปทำงาน แล้วมันเกิดแพร่ระบาดครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งจนต้องทำให้รัฐบาลของเราเองหรือของทั่วโลกเนี่ยต้องกลับไปล็อกดาวน์กันอีกรอบ
ครับ
ไอ้ตรงนี้นะผมก็คิดว่าโอกาสที่จะต้องลดลง หรือปรับลดลงไปมากๆนี่คงจะมีสูง แต่นั่นก็เป็นอะไรที่
อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นห่วงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ
อืมฮึคือโอกาสมีความเป็นไปได้น้อยถ้าเกิดดูจากโมเดลของจีนที่เขาสามารถล็อกดาวน์แล้วก็คุมได้สำเร็จใช่ไหมฮะ
ใช่คือมันก็ดูหลายๆอย่างนะครับก็คือ
อืม ครับ
หนึ่งก็คือจีนก็ unlock มาตัววูฮั่นเอง
ครับ
ก็ยังดูแนวโน้มยังดูดีอยู่นะครับ และข้อ2คือตอนนี้จริงๆมันก็ มีพวกแอปติดตามตัวมีอะไรที่เขาเริ่มมาใช้กันได้ นะครับอย่างน้อยๆที่จะป้องกันความเสี่ยงระดับหนึ่ง
อืมฮึ
อันที่ 3ผมคิดมาตรการพวก social distancing มาตรการหลายๆอย่างเนี่ยผมคิดหลายๆประเทศ ที่ใช้กันอยู่วันนี้ถึงแม้
ครับ
unlock แล้วก็คงไม่ได้เลิกไปนะครับคงจะมีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดต่อไป
ครับ
ในแง่การจำกัดการชุมนุมของคนหรือว่าร้านค้าเปิดแล้วก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปใช้บริการกันได้เกินกี่คนก็คงจะต้องมี limit อะไรกันออกมา
อืมฮึ
ตรงนั้นอ่ะผมคิดมันก็น่าที่จะป้องกันได้ระดับหนึ่ง
อืมฮึ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าถามเลยผมคิดว่าโอกาส ที่จะเกิด เหตุการณ์ที่นำไปสู่ตลาดหุ้นเราเนี่ยกลับไป เป็นขาลงตลาดหมีก็คือลงเกิน
ครับ
20% อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมมองว่าน้อยกว่าว่าเรายังจะอยู่ในตลาดขาขึ้นเพียงแต่ว่าแน่นอนตลาดขาขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นทุกวันนะครับ
อืม ครับ
มันก็จะต้องมีช่วงของการลดลงบ้างเพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ลดลงหนักจนกลายเป็นตลาดหมีครั้งหนึ่ง
อืมฮึ อืมฮึ
แล้วผมคิดว่าพอพ้นช่วงนี้ไป
ครับ
ตลาดก็น่าจะมีโอกาสที่จะปรับได้สูงกว่านี้นะครับ
อืมครับผมจำได้ว่าในช่วงปลายปีที่แล้วเรามีการพูดคุยกันหลายครั้งนะครับพี่ทอมก็มักจะบอกว่าตลาดหุ้นไทยณช่วงเวลานั้นก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยนะฮะมันเป็นช่วงปลายของวัฏจักรขาขึ้นแล้วแต่ว่าพอเจอโควิดเหมือนเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดการปรับฐานลงมาอย่างหนักณขณะนี้นะครับพอกลับมามองวงจรขาขึ้นในรอบนี้ถ้าเกิดพี่ทอมมองเนี่ยระยะเวลาที่มันจะนำหุ้นไทยกลับไปสู่จุดที่มันควรจะเป็นรวมถึงภาวะตลาดทุนทั่วโลกเนี่ยมันอาจจะต้องกินระยะเวลาสักเท่าไหร่ฮะ
มันขึ้นอยู่จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าไป track ย้อนหลังเนี่ย
ครับ
ก็จริงๆก็ดูไม่ยากมันขึ้นอยู่กับตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเลย
ครับ
นะครับว่ามันจะฟื้นและจะยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเนี่ยไปได้กี่ปี คือรอบนี้เนี่ยที่เราปรับลดลงมาในช่วงปี2ปีนี้ก็เพราะถ้าไปดูเนี่ย
ครับ
ไอตัวไซเคิลของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันไปพีคกันปี18 นะครับพอปี19
ครับ
มันเริ่มลดลง
ดาวลงมา
มัน peak ประมาณสัก peak สักปี17ด้วยนะครับ 17พอ18มันเริ่มลดลง19ก็ลดลงเป็นการลดลง2ปีนะครับตลาดหุ้นมันก็เลย
ครับ
peak ในช่วงนั้นแล้วก็เริ่มลงมานะครับถ้าติดตามกันดูแล้วปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่
อืมฮึ
ผลประกอบการน่าจะ bottom นะครับแต่แน่นอนตลาดหุ้นมันมองล่วงหน้ามองไปถึงปีหน้าแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ปีหน้าเนี่ยผมคิดตลาดหุ้นหมายถึงว่าผลประกอบการเนี่ยคงจะฟื้นแน่ๆนะครับเพราะว่าปีนี้มันฐานมันต่ำมากๆนะฮะทีนี้ก็ถามว่ามันจะขึ้นไปได้นานแค่ไหนตลาดหุ้นก็อยู่ที่ว่า
อืมฮึ ฐานต่ำมาก ครับ
บริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ยจะสามารถรักษา การขยายตัวของกำไรได้ไปนานแค่ไหน นะครับแน่นอนช่วงต้นๆของการฟื้นเนี่ยมันก็คงไปได้
ครับ
สักหลายปีอยู่นะครับ
ครับ
ในปีหน้าผมคิดน่าจะฟื้นเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยคงจะยังไม่กลับมาจนปกติเลยก็ต้องอีก2ปีนะครับฉะนั้นก็มีโอกาสว่า
อืมฮึ
ผลประกอบการอย่างน้อยๆใน2ปีข้างหน้าไม่นับปีนี้นะครับน่าจะยังอยู่ในขาขึ้น
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็มีโอกาสรอบนี้ ขึ้นไปได้อีกในระยะ2ปีข้างหน้า
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงมากนะครับเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับในตัวผลประกอบการด้วยว่าจะขยายตัวได้ขนาดไหน
อืมฮึ ครับภาวะการขึ้นในรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนในช่วงที่เกิดตัว Hamburger Crisis ใช่ไหมฮะ
คือตอนนี้มันคงไม่ร้อนแรงเพราะไอ้นั้นเป็นลูกที่ใหญ่มากๆเลย
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องกลับไปดูนะครับเพราะว่าคราวนี้ที่มันจะไม่ร้อนแรงเท่าคราวที่แล้วนี่เพราะคราวที่แล้วเนี่ยจริงประเทศไทยได้รับผลกระทบน้อยนะมันเป็นเรื่องของโลกนี้นะ
อืมฮึ ครับ
แต่เราได้รับผลกระทบมาผ่านการส่งออกกับการท่องเที่ยวก็เหมือนเดิมนะครับเพราะประเทศไทยเราพึ่งพา
ครับ เศรษฐกิจต่างประเทศนะฮะ
ธุรกิจต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ในประเทศเราเองไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แน่นอนเราก็ต้องรอเวลาให้เศรษฐกิจโลกฟื้นแต่คราวที่แล้วข้อดีคือว่าพอ
ครับ อืมฮึ
รัฐบาลของประเทศต่างๆนี้เขาอัดฉีดเงินเข้ามา
ครับ
เหมือนที่ทำกันในรอบนี้นะครับแต่รอบนี้ทำเยอะกว่าเยอะ
อืมฮึ ครับ
แล้วก็ลดดอกเบี้ยใช้ QE ต่างๆพอตลาดเริ่มดีขึ้นเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเนี่ย
อืม
ไทยเราก็เลยฟื้นเร็ว แล้วก็ตลาดหุ้นก็ขึ้นเร็วเพราะว่าคราวที่แล้วมันไม่มี
ครับ
new normal แต่มันกลับมาปุ๊บพอซ่อมเสร็จ ปุ๊บมันก็ขึ้นเลย
อืม
แต่คราวนี้มันจะมีประเด็นเรื่อง new normal เข้ามาด้วยคือบางธุรกิจอาจจะฟื้นช้า
ครับ
บางธุรกิจอาจจะแย่ลงซะด้วยซ้ำจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภค นะครับฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ยอมรับแล้วว่า new normal ครั้งนี้คงกลับมาไม่เหมือนเดิม
ครับ
โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจอะไรคงใช้เวลาช้ามากๆกว่าที่จะฟื้น
อืม
ฉะนั้นเนี่ย รอบนี้ก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมมันไม่น่าที่จะขึ้นได้แรงเหมือนคราวที่แล้ว
ครับ
คราวที่แล้วก็นับว่าเป็นการปรับขึ้นของตลาดกระทิงที่แรงที่สุดนะครับเราอยู่ในขาขึ้น4ปีครึ่งขึ้นไปเกือบ
ครับ
350% นะครับก็ถือว่าสูงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาครับ
อืมฮึ ครับเพราะฉะนั้นเองสุดท้ายนี้คำแนะนำสำหรับนักลงทุนที่ตอนนี้เริ่มที่จะกลับมามีความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอีกครั้งนะครับมองจากสถานการณ์แล้วก็ประเมินแล้วเนี่ยเริ่มกลับมามีความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในระยะยาวพี่ทอมจะมีคำแนะนำต่อเขายังไงครับในการเลือกหาเฟ้นหาธุรกิจที่คราวนี้เองเนี่ยคาดว่าจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวหรือว่าสามารถฝ่ากระแสความกังวลต่างๆแล้วก็ภาวะการชะลอตัวของธุรกิจในช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยก็ต้องอาจจะต้องแบ่งเป็น2 portfolio เลยนะฮะอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นระยะยาว
ครับ
นะครับคือถ้าจะมองได้เนี่ยผมคิดว่า จริงๆณระดับราคานี้ผมคิดว่าถ้าเป็นเงินระยะยาวแล้วก็ถือได้จนพ้นวิกฤตนะครับก็คือพ้นจนมีวัคซีนออกมา
ครับ
แล้วเศรษฐกิจกลับไปสู่ภาวะขยายตัวอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าราคาหุ้นตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพง
อืม
หุ้นที่น่าสนใจก็หุ้นก็คงจะเอาอะไรที่ มันจะถูกกระแสเนี่ยปรับเปลี่ยนน้อยที่สุดนะครับอย่างเช่นพวกค้าปลีกพวกร้านสะดวกซื้อพวก
ครับ
modern trade ผมคิดพวกนี้เนี่ย
ก็ยังต้องคงอยู่ต่อไป
คงถูกกระแส disruption
อืม
ไม่เยอะนะครับ
ครับ
พวก e-commerce เนี่ยอาจจะไปพวกตลาดบนมากกว่านะครับ
อืม
ค้าขายออนไลน์แต่ว่าพวกร้านสะดวกซื้อร้านที่ของไม่แพงมากเนี่ย ก็คงไม่ได้ถูก disruption อะไรมากมายแต่พวกนี้จะฟื้นเร็วนะครับ
ครับ
พอคนกลับมามีงานทำมีกำลังซื้อปุ๊บมันก็จะฟื้น
ครับ
ธุรกิจที่น่าจะได้ประโยชน์ในระยะยาวอย่างเช่นพวกสื่อสารเนี่ยผมว่าน่าจะดี นะครับเพราะว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
ทำงานจากบ้านพวก
ครับ
ใช้ video conference อะไรต่างๆเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์สื่อสารที่มีประสิทธิภาพ
อืม ครับ
แต่ผมคิดตรงนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ย ก็คงจะเป็นอะไรที่เป็นสินค้าที่จำเป็นมากๆนะครับ
อืม
หรือพวกโรงพยาบาลนะครับผมคิดว่าตรงนี้ทุกคนก็จะใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ครับ
โรงพยาบาลก็น่าที่จะดีอันนี้ก็เป็นธุรกิจที่มองแล้วมีความน่าสนใจนะครับในสำหรับพอร์ตที่อาจจะถือยาวหน่อยส่วนพอร์ตสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าคนที่ชอบเล่นหุ้นสั้นๆแน่นอนมีโอกาสทำกำไรเยอะเลยเพียงแต่ว่า
ครับ
มันก็ยากในการที่จะคาดเดาการเคลื่อนไหวของดัชนีทุกๆวันนะครับว่ามันจะขึ้นหรือจะลง นะครับเพราะช่วงนี้เนี่ย
อืม
มันเกี่ยวข้องกันทั่วโลกนะครับก็อันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าโอกาสที่หุ้นมันขึ้นมาแล้ว 30% เนี่ย ในช่วงเดือนเดียวเนี่ยมันจะปรับลดลงก็มีเยอะนะครับ
ครับ
correction เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอด
อืม
ทีนี้ถ้าลงทุนยาวๆเนี่ยผมเชื่อก็ทยอยซื้อแล้วก็รอจนเศรษฐกิจฟื้นตัวครับ
อืมครับก็เป็นแนวทางที่ชัดเจนนะครับหลังจากที่สถานการณ์อาจจะเริ่มคลี่คลายไปแต่ว่ายังคงมีปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ทอมมากๆนะครับชัดเจนครับ
ขอบคุณครับคุณตาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ นั่นแหละครับมุมมองของคุณไพบูลย์ นรินทรางกูรนะครับประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยในเชิงเทคนิคตลาดหุ้นไทยเข้าสู่ภาวะกระทิงอ่อนๆแล้วนะครับขึ้นมากว่า 30% ภายในระยะเวลาเพียง 1 เดือนเท่านั้นฮะหลังจากจุดต่ำสุดก็คือ 969 จุดและที่สำคัญเองแนวทางการลงทุนระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดตลาดเข้าสู่ภาวะขาขึ้นแล้วอาจจะกินระยะเวลายาวเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบจากตอน Hamburger Crisis เนี่ยช่วงนั้นเองกินระยะเวลากว่า 4 ปีด้วยกันแต่ว่าปัจจัยในครั้งนี้อย่างที่คุณไพบูลย์บอกไปนะครับอาจจะแตกต่างกันเพราะว่าครั้งนี้อาจจะก่อให้เกิดกระแส New Normal นั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจนะครับที่จะถูกกระแสดิจิทัลเข้ามารุกรานนะครับทำให้ต้องมีการปรับโหมดกันไปเพราะฉะนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มหุ้นกลุ่มธุรกิจที่สามารถฝ่าวิกฤตในเชิงช่วงของภาวะนี้ไปได้นะครับก็น่าจะสามารถทำให้การลงทุนในระยะยาวของเราสร้างผลกำไรได้เป็นอย่างดีนะครับ